สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ครัวต่างแดนสวีเดนก็จะมากินขนมจีนนะจ๊ะ อยู่บ้านจ้ะ วันนี้อยู่บ้าน ขนมจีนก็ต้มแล้วเด้อ เบิ่งโอ้จับบักใหญ่เลยจ้ะ เออเอาไว้ตำสวยสักหน่อยแน่กินหลาย นี่จ้ะ เฮ็ดเร็วๆเลยจ้ะ นี่ น้ำยาป่าขาไก่ น้ำยาป่าตีนไก่ฮ้อนๆเลยจ้ะ อุ้ยคักผักก็มีประมาณนี้จ้ะ อืม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเทลงไปเลย บ่พอค่อยเติมใหม่จ้ะ ส่ำนี้เนาะ พี่น้องจ๋า โอ้ยเบิ่งผักข่อย ที่จริงน้ำยามันก็เผ็ดแล้วเด้จ้ะ ยังบ่สะใจ พู้นมีปลาแซลมอน หนังปลาแซลมอนทอด อืม แล้วก็หมูทอด ไว้ข้างๆเลยจ้ะ กินโลดลองชิมเบิ่งสิมันเผ็ดส่ำใดมันก็เผ็ดอยู่เดะ อืมแซ่บนัว นัวคักขออนุญาตเก็บของก่อน อืมบักถั่วฝักยาวบักถั่วงอก ผักสลัดผักกาดแก้ว อืม ใส่มันลงไปจ้ะ อยากได้หอมความหอมก็เอาพริกผงด้วยจ้ะพริกผง พริกผงโรยลงไป อืมพริกผงว้ายเผ็ดตายห่าเลย <laughs> เผ็ดก็เผ็ดไปเฮากินไปโลด วิถีชีวิตคนต่างแดนมีอะไรตามมีตามเกิด หากินได้ปานประมาณนี้ก็ดีแล้วเด้อพี่น้อง อืม หากินได้ประมาณนี้ก็ดีแล้ว แซลมอนก็เขาแล่มากก็ เพื่อนเฮ็ดงานร้านซูชิ ที่เหลือมาเขาก็มาแบ่งให้ เฮ้ยผัก อืม พริกป่นมาจากไทยหอมหอม อืม อืม ขาไก่ไม่ต้องเปื่อยมาก ให้มะกรูด อืม อืม ลูกชิ้นปลาขาไก่ อืม แซ่บคัก แซลมอน เนื้อติดหนังหน่อยนึง อืม อืมอร่อย เอามาหมักทอดแล้วก็ตาก สวีเดนไม่มีแดดมันจะมืด ทีนี้ตากที่ไหนรู้ไหมตากที่อลเมนต์อ่ะ ตากกับเครื่องทำความอุ่น มันเปิดอยู่แล้วเนาะ มันเปิดตามอาคารบ้านเรือนอยู่แล้วทีนี้เราก็ เอาไปตากใกล้ๆ คืนเดียว แห้งกรอบเลยจ้ะ แห้งแล้วไปทอดกรอบเลย อือหือ อืม อร่อยมาก เอาช้อนก่อน ช้อนก็อยู่ใกล้ๆนี่จ้ะ รดน้ำ อืม อร่อยจ้ะ พี่น้อง เข้ากันจริงๆ เข้ากันมาก แซลมอนกับอีกขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่าเป็น น้ำยาปลานิลด้วย หัวงอก หัวงอก แซ่บเนาะ หัวงอกด้วยไป แซ่บ ใบมะกรูด อืมแบบ มะกรูด กับฝักยาว อ๋อ อยู่ต่างแดนมีกินเท่านี้ก็หรูแล้วจ้ะ เพราะว่าของมันก็จะแพงนะ อืม ซื้ออะไรมาทำแต่ละอย่างนะโอ้หมดหกเจ็ดร้อย หกเจ็ดร้อยโคนนะจ๊ะไม่ใช่บาท คูณสาม คูณสามจุดหนึ่งไป อืม ค่าแรงแพงของแพง ได้ข่าวว่าบ้านเราของแพงใช่ไหมจ๊ะพี่น้องเอ้ย สำหรับที่คนที่เขาซื้อเขากินทุกอย่างมันแพงเด้อ อะไรที่เราจะปลูกเองเลี้ยงเองแล้ว ก็ทำเอาเด้อบ้านใครมีพื้นที่ บ้านใครมีพื้นที่ก็ดีหน่อย อืม สำหรับบ้านคนที่ไม่มีพื้นที่อ่ะ มันก็ต้องซื้อทุกอย่างนะจ๊ะ อืม บักพริกเผ็ดเผ็ดจ้ะพริกผง พริกผงเผ็ดเผ็ด หอมด้วย เผ็ดหอมขึ้นจมูกเลยจ้ะ อืม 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 กรอบ อืม หนังแซลมอน อืม มันเข้ากัน เข้ากันมากเลยเด้อ หนังท้องปลาหมึกปลาแซลมอนทอด อืมกรอบคือกันหนังท้องมัน อืม อืม กรอบมัน อืมแซ่บเพิ่น ตรงหน้าท้องอ่ะ ร้านเขาจะแล่ออกว่าร้านซูชิ บางร้านก็มาขายต่อให้คนไทย บางร้านก็ไม่เอาเลยให้เลย อืม อร่อยมาก อืม ให้มันเข้ากันใช่ปะ อืม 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 คลิปฉันไม่ได้ตัดตัดต่อด้วย มันเป็นเรียลไทม์เลยก็คือว่า เวลาจริงทำจริงไม่ได้ตัดต่อ อืม อืม เลิศค่ะ เลิศมาก ปลาแซลมอน หนังมันกับเนื้อมัน อืม กินกับขนมจีนเด้อน้ำยา อืม อืม เลิศจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ขอลาไปก่อน เวลาไม่เสียดายจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ คลิปหน้าจะไม่กินหยังโปรดติดตามคลิปต่อไปจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเกิดมากินด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ